เออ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 คิดถึง เออ
อ่าพ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาแล้ว
เออพ่อกลับมาแล้ว พ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาแล้ว เอออ้วน เออพ่อกลับมาแล้ว มามาทีละตัวทีละตัว มาพ่อกลับมาแล้วมา อืม ไม่ไงวะ โอ้โห พ่อกลับมาแล้ว โอ้โห ทีละตัวทีละตัวต่อคิว อ่ะเจ้าเจ้าทีนี้เขาเขาสวยไหมโอ้ พ่อกลับมา เออมึงถ่ายคลิปถ่ายคลิปเออไม่ต้องบอก เออ เออใจเย็น เออ โอ้พ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาแล้ว โอ้พ่อหายเป็นพ่อหายไปเป็นอาทิตย์เลย อืม อืมมามาทีนี้ข้าวเหนียวมา มามามา อ่ะเปิดพัดลมให้ละ เออ สัมภาษณ์หน่อยไม่ได้เจอพ่อตั้งนานเป็นไงบ้างครับ เป็นไงยังบ้าง ไม่ได้เจอพ่อตั้งนาน ฮะ เป็นยังไงบ้างครับมานี่ นั่งลงอย่ามาใกล้ หืม เป็นไงบ้างไม่เจอพ่อนาน หืม เบิดกำจีเบาไปโดนกักบอยเว้ย ฮ่าหวานเว้ย ไปกับไปโดนกักโดนโพโดนพ่อ ไปกับบักคืนหอนบานนะเว้ย ช่วงนี้ อืม เจ๊งเว้ย <laughs> มีหยัง เจ้า ไม่หยัง ฮะ ฮะ ไม่หยัง เครียดปะ น้ำตาตก เอาไม่กัดต่ออ่ะมันไม่กัดต่อ ไม่เศร้านะ ไม่เศร้านะกลับมาหาแล้วนะ นะ กลับมาหาเต้าแล้วนะ อยู่บ้านแล้วนะไม่อยู่ยาวๆแล้วนะนะ ไม่ไปไหนแล้วนะ กลับมาอยู่เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่มีตังค์แล้ว หมกแล้ว อืมใช่ เอะโคตรเหม็น เนาะ รัก นอนนะ นอนด้วยกัน เหมือนเดิม กลับมาอยู่จุดเดิม